สวัสดีค่ะ พี่นกอธิตาธรวันชัยธนวงศ์ค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ ปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย จัดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายนะคะ อยู่สองแห่งด้วยกันนะคะ แห่งแรกเมื่อคืนนะคะก็มีการได้ทำพิธีนะคะในเรื่องของการเปิดไปนะคะ ในบริเวณสวนไม้งามริมน้ำกกค่ะ และอีกแห่งหนึ่งค่ะ เรามาจัดช่วย ฟื้นคืนชีวิตสู่ชาวแม่สายนะคะ ที่บริเวณที่นี่ค่ะ ที่ถ้ำเสาหินพญานาคตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคมปีนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปีหน้านู้นเลยนะคะ ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเข้ามาเที่ยวชมสวนไม้งามนะคะ ในพื้นที่ตำบลโป่งงามในพื้นที่ถ้ำเสาหินพญานาคแห่งนี้ ท่านจะได้พบได้เห็นกับความงดงามที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ และได้มีโอกาสกราบสักการะนะคะ ในบริเวณในที่ถ้ำเสาหินพญานาคที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ และมีประติมากรรมพญานาคคู่นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะสวนไม้งาม ของเรานะคะ ก็ปรากฏเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากๆนะคะ มีการจัดและออกร้านค้าเป็นร้อยร้านค้าเลยนะคะ ที่นี่เพราะฉะนั้นท่านเริ่ม เข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะ ก็เปิดเข้าชมฟรีค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นค่ะ และเริ่มในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีน้ำพุดนตรีค่ะที่นี่นะคะ เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา หกโมงเย็นนะคะ ไปจนถึง สองทุ่มเลย น้ำพุดนตรีค่ะ ก็จะมีการบรรเลง บทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นน้ำพุเต้นระบำค่ะ และท่านมาฟังเสียงเพลงของชาวแม่สาย เสียงบทเพลง แล้วก็น้ำพุเต้นระบำนะคะ เพลงแม่สายสะอื้นนะคะ ไพเราะมาก เชิญชวนทุกท่านนะคะ ในห้วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ที่นี่ที่เปิดและ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมค่ะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ เชิญชวนท่านมาเที่ยวเชียงราย ช่วยเชียงราย จังหวัดเชียงรายมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่มากมายเลย ทั้ง สิบแปด อำเภอค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายจะปักหมุดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ไว้ใน Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เชิญติดตามเข้ามาเที่ยวชมนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายค่ะ เราก็เป็นเจ้าภาพที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว และเราเองก็เข้ามาเที่ยว ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความรัก ด้วยมิตรไมตรี และด้วยความอบอุ่นค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เชิญเที่ยวชมเชียงรายค่ะ
อำเภอแม่สายต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลท่องเที่ยวของ